คิวนะฮะเครื่อง12คิวต่อชั่วโมงถูกไหมครับหลวงพี่ ได้น้ำ100ปอนด์นะครับ100ปอนด์ ได้น้ำอยู่ที่10ประมาณ 17.5 ลิตรแต่ทำสูงสุดนะเดี๋ยวผมปรับให้ดู ทำสูงสุดก็คือสุดหลอดนะครับประมาณ20ลิตรต่อนาที ได้20ลิตรต่อนาทีอยู่นี่นะครับลูกดิ่งสุดหลอดเลย นี่สุดหลอดเลยนะครับโอเคผมปลดแรงดันละแล้วนี้วัดน้ำดีหน่อยหลวงพี่
เอาต้องดีวัดตัวนอกกันดิ
นี่น้ำดีอยู่นี่
อ่า
นี่น้ำ RO เก็บตัวอย่างเลยครับหลวงพี่วัดเองเลยจะได้หัดวัด ดีไปอีก โอเคหลวงพี่ สวิงอยู่005 ppm เท่ากับว่าได้อยู่ประมาณ5วัดอีกทีนึงครับดูซิมันจะลงไหม อีกทีนึง ได้น้ำ20ลิตรต่อนาทีนะสูงสุดนะครับกับเครื่อง12คิวค่าน้ำได้เท่าไหร่2เห็นไหม ได้อยู่2เองนะครับ ได้อยู่2 ppm ถือว่าคุณภาพดีมากนะหลวงพี่
อืม
นะครับจะเอาอีกสักทีไหมหลวงพี่หรือพอแล้ว
อะไรวัดนะ
วัด
แล้วแต่ลอง
วัดอีกทีหนึ่งหลวงพี่เอาให้ชัวร์ อันนี้น้ำดีนะ นี่ครับ002ครับหลวงพี่เหมือนเดิม
อืม
เยี่ยมไหมครับ
เยี่ยม
น้ำดีได้เยอะขึ้น
อ่า
กว่าเดิมเป็นเท่าตัว
อ่าใช่
ค่าน้ำก็ต่ำลง
ค่าน้ำ ใช่ใช่
ความรู้สำคัญไหมครับหลวงพี่
โอ้สำคัญมากเลยถ้าไม่ได้คนแนะนำนี่แย่เลย
หลวงพี่เดินลงดีๆครับเดี๋ยวลื่นโอเค
เออ มันเหมือนถ้า
จบครับหลวงพี่แต่คราวนี้หลวงพี่ผมสังเกตเครื่องหลวงพี่ไม่ฝัด
ไม่
เนี่ยหลวงพี่ไม่ตั้งล้าง
ยังไงอะพี่ตั้งไม่เป็นเหรอเนี่ย
เนี่ยหลวงพี่ตั้งนี่เลยเดี๋ยวปิดเครื่องก่อน
นั่น
เนี่ยหลวงพี่ตั้งครับ90วินาทีให้มันล้างเครื่องทุกวัน
เหรอ
ใช่ไม่งั้นไส้หลวงพี่ตัน
อ๋อไอ้เรื่องไอ้รายละเอียดพวกเนี้ย
เดี๋ยวผมสอนเดี๋ยวผมสอน
รายละเอียดพี่ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวผมสอนหมดเลย
เออ
นะครับ อันนี้เขาน่าจะตัดระบบหลวงพี่ทิ้งเพราะว่าปกติอะแรงดันหลวงพี่ไม่มีมันก็ต้องตัดเครื่อง อันนี้น่าจะโดนตัดทิ้งไปละเรียบร้อยแต่อันนี้ต้องตั้งล้างเครื่องเดี๋ยวดูนะมันจะล้างเครื่องก่อนหลวงพี่ดูหลอดนี้ดูนะ
พอน้ำทิ้งน้ำทิ้งอะนะ
เห็นไหม นี่แล้ว timer มันจะนับเวลาเห็นไหม
อ๋อ
ตอนแรกมันไม่นับเพราะหลวงพี่ตั้งไว้ศูนย์
อ่าแต่พี่ศูนย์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 
ไม่ได้ อัน
อ๋อ
นี้ก็จะปรับเป็นให้มันทำงานแค่49นาทีล้างหนึ่งครั้ง
อันนี้เขาก็ตัดป่ะ
อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้เขาตั้งเวลาว่าให้มันทำงาน49นาทีแล้วกลับมาล้างหนึ่งครั้ง
อ๋อ
เพราะไม่งั้นอ่ะไส้เราตัน
อ่า อ่า
นะครับ
คือไอ้พวกนี้มันเป็นเชิงเทคนิคอะถ้าไม่มีคน
เดี๋ยวผมสอนหลวงพี่
ไม่มีคนไม่มีคนนี่ไม่มีคนบอกก็ไม่มีรู้หรอก
ใช่อันนี้คือเราล้างนี่ขนาดล้างนะครับ <laughs> ขนาดตอนนี้ล้างอยู่ยังได้เกือบ6ลิตรต่อนาที ไม่ธรรมดานะแสดงว่าปั๊มเปิมยังดีแล้วก็ถ้าหลวงพี่เอาเทคนิคที่ผมบอกอ่ะ
เออ
มาใช้ผมบอกได้เลยหลวงพี่ดีกว่านี้อีก
คือเอาปั๊มเปลี่ยนปั๊มใหม่ปั๊มหลายใบพัด
ใช่ดีกว่านี้อีกหลวงพี่
อ่าแล้วก็เปลี่ยนท่อ1 นิ้ววิ่งไปเข้านี่
ใช่ใช่ หลวงพี่ดีกว่านี้อีก
อ๋อ
เชื่อผมเถอะ นะครับเพราะยังไงหลวงพี่เป็นพระผมกล้าหลอกลวงพระไหมบาปกรรมไม่กล้าหรอกครับนะครับ
อ่า อ่า
นะ
อืม
ครับเอาว่าคฤหัสถ์ผมยังไม่หลอกเลย
อ๋อ
นะครับเป็นพระนี่ผมยิ่งไม่กล้าเลยผมคิดอย่างนี้หลวงพี่ ถ้าสมมติว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์น่ะเราทำมาหากินน่ะแล้วเขาจ้างเราอ่ะเราไม่ให้ความรู้เขาเต็มที่อ่ะมันจะติดกรรม
อ๋อ
โตขึ้นไปหรือว่าชาติหน้าผมเกิดมาผมอาจจะเป็นไอเขาเรียกอะไรนะปัญญาอ่อน
อ๋อ
หรืออะไรก็ได้ผมเชื่ออย่างนั้นนะ ไม่รู้นะแต่ใครจะเชื่อยังไงผมไม่รู้นะแต่ผมมองว่าถ้าชาติหน้ามันมีจริงบุญบาปมีจริงอ่ะผมไม่อยากเป็นอย่างนั้นไง ผมก็เลยกลายเป็นว่า
คือทำเหตุขึ้นใดได้ผลเช่นนั้น
ใช่ใช่ผมก็เลยคิด แบบว่าเอาตรงๆต่อให้มันไม่มีจริงแต่ว่าผลมันออกมาชาตินี้มันดีไงเราจะได้ไม่ต้องไปหลอกลวงใครใช่ไหมครับหลวงพี่ ครับผม ตัวนี้ปิดนะหลวงพี่นะอันนี้เดี๋ยวเราน็อตมันหลุดเนี่ยน็อตดูคลายออกมันเลยหลวมเนี่ยใครมาคลายออกเนี่ย อันนี้มันค้างไม่เป็นไรแต่ปิดอันนี้ไม่เปิดเลยนะหลวงพี่ อย่าไปแตะมันเลยนะครับแตะแค่ตัวซ้ายตัวเดียวนะ
มันทิ้งเนี่ยนะ
ไม่เอาแค่อันนี้อันเดียว
อ่า
อันนี้อย่าไปยุ่งมัน
อ่า
นะครับ โอเคเรียบร้อย